สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการ สามสี่ Auto ทุกท่านครับ วันนี้ทอฟฟี่ครับอยู่กับรถ Maserati GranTurismo Folgore นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสในการพาคุณผู้ชมไปทดลองขับด้วยกันนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ทอฟฟี่เคยพาคุณผู้ชมไปรีวิวกันมาแล้วนะครับจำกันได้ไหมคันที่เป็นสีน้ำเงินสีพิเศษอันนั้นต้องบอกตัวนั้นเป็นรุ่นฉลองครบรอบนะครับแต่ในวันนี้ที่เราจะได้ทดลองขับกันก็เป็นตัว Maserati GranTurismo Folgore เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละสีตัวนี้เป็นสีที่พิเศษด้วยนะเป็นสีที่ออกแนวด้านๆนะคุณผู้ชมอ่ะผมมา recap ในส่วนของงานดีไซน์ภายนอกของตัว Maserati GranTurismo กันนิดนึงนะครับอ่ะผมเล่าแบบนี้ละกันสำหรับ Maserati GranTurismo เนี่ยทำหรือการพัฒนาขึ้นมาครับด้วยเขาเรียก body กับโครงสร้างเช่นเดียวกับในตัวของ Modena กับ Trofeo เลยเป็นตัวใช้แชสซีใช้ body เดียวกันกับในตัวของเครื่องยนต์สันดาปและที่สำคัญครับเขาบอกเขาเป็น pure Maserati เลยมีการขับเคลื่อนมี feeling ที่ต้องบอกเหมือนรถน้ำมันมากๆคุณผู้ชมเรามาดูกันที่ด้านหน้าเรียกว่า recap กันอีกสักรอบดีกว่านะครับด้านหน้าในตัวของ Maserati GranTurismo เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วนะครับแต่กระจังหน้าเขาก็จะมีความแตกต่างในตัวของที่เป็นตัวเครื่องยนต์ไอซ์นะครับก็จะมีโลโก้ที่เป็น Maserati เด่นๆตรงนี้เลยและด้านบนตัวกันชนหน้าก็จะมีตัว Maserati ที่เป็นโลโก้ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ Maserati ตอนนี้ผมเล่าแบบนี้แล้วกันย้อนไปก่อนว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยถือว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของ Maserati ด้วยเรียกว่าแบรนด์ค่อนข้างยาวนานและเขาอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตด้วยนะครับอ่ะพอพูดถึงวงการมอเตอร์สปอร์ตผมขอเล่าสั้นๆให้คุณผู้ชมเข้าใจสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ Maserati ถือว่าเป็นตัวรถในกลุ่มของพรีเมียมในตัวของที่เป็น hypercar ที่ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกๆเลยและข้างๆผมที่เป็น Maserati GranTurismo Folgore ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นแรกของทาง Maserati ด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของไฟหน้าเขาก็จะเป็นทรง shape แบบนี้เราก็มีตัวโลโก้ที่เป็น Maserati อยู่ด้านในโคมแบบนี้เป็นพวก Adaptive ทุกอย่างให้มาครบนะครับถัดมาบนฝากระโปรงเนี่ยต้องบอกว่าด้วย shape ของฝากระโปรงเขาเราจะเห็นเลยว่าแม่มันเด่นนะสวยงามแล้วก็แบบเรียกว่ามีสไตล์มากๆนะครับคุณผู้ชมในส่วนของล้อและยางด้านข้างตัวล้อและยางตัวนี้ยางของเขาด้านหน้าเป็นยางไซส์ขอบยี่สิบมากับยางสองหกห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบแล้วก็ให้มาเป็นยาง Pirelli นะครับส่วนในตัวของล้อแม็กของทาง Gran Turismo คันนี้ก็อันนี้เป็นล้อที่เป็นล้อลาย standard นะครับซึ่งจริงๆ Maserati เป็นรถที่สามารถ config ตาม character ที่เราอยากจะได้เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับด้านในเบรกด้านหน้าเป็นแบบหก pot แล้วก็เป็นสี copper ด้วยนะครับเป็นสีที่เป็นสีเอกลักษณ์ในตัวของ Folgore ของทาง Maserati อยู่แล้วนะครับที่เขาสื่อถึงตัวทองแดงสื่อถึงไฟฟ้าด้านข้างจะเห็นแบชเขียนว่า Folgore นี่แล้วก็ตรงนี้เช่นกันคือถ้าเป็นตัวสันดาปเนี่ยถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์เนี่ยตรงนี้จะเป็นเซาะร่องนะครับแต่อันนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัวไฟฟ้าเขาก็เลยใช้เอกลักษณ์ตรงนี้ให้เป็นแสงเป็นสีตรงนี้นะครับขึ้นมาเรืองแสงขึ้นมาได้นะครับแต่บอกก่อนว่าคันนี้ด้วยความที่เขาเป็น อี วี ล้วนนะเนาะตัวกระโปรงหน้าเขาไม่ได้ให้เปิดได้เขาล็อกเอาไว้นะครับเพื่อให้ service เฉพาะผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นก็เพื่อป้องกันความเสียหายด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมถัดมาครับก็ ที่ตัวด้านข้างเราจะเห็นเลยว่ามีความยาวของตัวตัวรถเนี่ยของ Maserati GranTurismo เนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีความยาวมากๆ ประมาณเกือบ ห้า เมตร ประมาณ สี่พันเก้าร้อยมิลลิเมตรกว่าๆเรียกว่าเป็นรถที่มี sizing ยาว แล้วก็wheelbase ยาวนะครับรัศมีวงเลี้ยวของเขาอยู่ราวๆสิบสอง เมตรนะเออแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันเขาว่ากันว่ามันขับคล่องและง่ายมากๆเออซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างกับตัวมิติของตัวรถนะ เดี๋ยวเราได้ลองกันในวันนี้นะครับเมื่อเปิดประตูเป็นถ้วยแบบนี้เข้าไปมีกุญแจอยู่กับตัวก็เข้าไปปุ๊บอ่ะเปิดออกมาเขาก็จะง่ายๆแบบนี้นะครับ ประตูไม่ได้ดูดนะ ไม่ได้เป็น soft close นะครับอ่ะปิดเข้าไปนิดนึง เสา D ก็จะมีตัวโลโก้ที่เป็น Maserati ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว ทีนี้คุณผู้ชมมองบนหลังคาเขาไม่ได้มีหลังคาสลูปมาให้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีด้านบน แต่ว่าด้านบนเนี่ยเป็นตัวที่ add-on เพิ่มขึ้นไปนะครับ จะมีพร้อมกล้องในชุดที่ add-on เพิ่มเข้าไปเนี่ย มันจะมาพร้อมกับ Head Up Display ด้านหน้า ไม่ได้ทำงานเชื่อมกัน แต่เขามาเป็นแพ็คคู่นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาให้ดูล้อแม็กหลังเป็นลายเดียวกันคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นคนละไซส์ไซส์ยางเป็น สองเก้าห้า สามสิบ แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ด เป็นยางที่ไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็หน้ากว้างขึ้น นั่นเองรถคันนี้นะครับขับเคลื่อนด้วย สาม มอเตอร์คุณผู้ชม มอเตอร์หน้า หนึ่ง ตัว มอเตอร์หลัง สอง ตัว ไม่ได้เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะ แต่ว่ายางด้านหลังใหญ่เพราะด้านหลังมีมอเตอร์ถึง สอง ตัว ถ้าเทียบแบบง่ายๆ เอาแบบบัญญัติไตรยางก็คือมอเตอร์หน้า สามร้อย แรงม้า มอเตอร์หลัง หกร้อย แรงม้า แต่เมื่อจริงๆทำงาน combine รวมกันนะครับคือจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นมีสเปคบอกว่ารถคันนี้จะมีแรงม้ารวมถึง หนึ่งพันสองร้อย บวกบวกแรงม้าประมาณนั้น แต่เมื่อเป็นรุ่น production จำหน่ายจริงๆครับ ทาง Maserati มองว่าแรงม้าแบบนั้นเนี่ยมันเยอะไปในชีวิตประจำวันนะครับ เขาก็เลยปรับจูนให้มีความเหมาะสมลงมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับ เพื่อเพิ่ม range ระยะทางในการวิ่งให้มากขึ้น ให้เหมาะสมกับการใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับ มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมด้านท้ายก็จะค่อนข้างมีความคือรถเขาจะมีความเป็น slope คุณผู้ชมแล้วเกิดเรามองยืนผมยืนจากตรงนี้ถ้าเรามองออกไปเราจะเห็นโป่งด้านหลังที่เป็นตัวซุ้มเนี่ยประมาณนี้คุณผู้ชม ตรงนี้เท่มันจะดูแบบสปอร์ตอ่ะมาดูเป็นรถที่แบบ hypercar สุดๆเป็นรถที่ดูแบบแรงมากๆคุณผู้ชม แล้วก็ตัวกระจกหลังนี่ก็ราบ slope แบบนี้เลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านใน แล้วก็มีตัวเขาเรียกไล่ฝ้าปกติอยู่ตรงนี้ ในส่วนของไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบเต็มๆระบบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ Gran Turismo ครับอ่ะทีนี้ในคันนี้อีกหนึ่ง option ที่เป็น option ที่เขาเพิ่มเข้ามาจากตัว standard นะ ตัว standard ของเขาเนี่ยราคามันคือเริ่มต้น สิบสองจุดเก้า ล้านคุณผู้ชม แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าในส่วนของภายในปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเนี่ยก็ตอนนี้มีการพูดคุยถึงจากภาครัฐนะครับ ว่าจะมีการปรับภาษีบางอย่างนู่นนี่นั่นนะครับ ในส่วนของรถยนต์ไม่เป็นในตัวของสันดาปเอง หรือในตัวของรถยนต์ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าก็ดีพวกนี้อาจจะมีการเพิ่มภาษีเข้าไป เพราะฉะนั้นรถของ Maserati จะมีระยะเวลาในการรอรถราวๆประมาณ หก เดือนนะครับเพราะไม่นับถึงในช่วงของเดือนธันวาคม เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะเริ่มหยุดทยอยพวกคริสต์มาสพวกอะไรแบบนี้กันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้จริงๆอาจจะเหมือน last month แล้วก็ได้ช่วงเมษาพฤษภา เพราะฉะนั้นอาจต้องรีบตัดสินใจกันนิดนึง กลับมาต่อที่ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาคุณผู้ชมในคันนี้นั่นคือตัว Kick Sensor เตะเข้าไป กุญแจอยู่กับตัวกุญแจอยู่กับผมนะครับ แล้วก็เราก็สอดขาเข้าไปอยู่ตรงกลางกันชนด้านหลังเลย ฝาท้ายเขาจะเปิดมาอัตโนมัติ ส่วนการเก็บของภายในเนี่ย ก็ใช้เรียกว่าประมาณว่าพอใช้งานได้ดีกว่าสำหรับการเก็บด้านหลังนะครับ เพราะในตัวรถที่เป็นไอพวก High Performance แบบนี้นะครับ เราก็เรียกว่าการใช้อรรถประโยชน์ในการขนของขนสัมภาระมันก็คือแน่นอนไม่ใช่ priority หลักนะครับ มันคือการขับขี่นั่นเอง แต่ถามว่าเขาก็ไม่ได้เล็กนะ แต่ว่าความลึกในแนวตั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับผม แล้วก็มีช่องชาร์จไฟ เอ ซี อะไรตรงนี้มาให้การเก็บงานเนียนๆ เพราะว่ารถ Maserati บอกก่อนว่าในเจ้าคันนี้เนี่ยก็คือ made in Italy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นส่วนนะครับ วัสดุต่างๆ made in Italy ทั้งหมด หนึ่งในลูกเล่นของเขานะครับ คือการปรับแอร์ทางหน้าจอกดค้างไว้ที่หน้าจอคุณผู้ชม ลากขึ้นไปไงเขาจะปรับ อุณหภูมิได้ ถ้าไปฝั่งซ้ายคือโซนซ้ายนะครับ สามารถลากมาฝั่งขวาคือโซนขวาได้ ก็ปรับอุณหภูมิได้แบบนี้เลย นี่ ลากนิ้วแบบนี้เลย ปรับง่ายมากนะครับ เออ อันนี้เจ๋งดีนะ แล้วก็ปรับพวกทิศทางลมก็ปรับตรงนี้นี่ ต้องบอกว่าผิดคาดมากๆ คุณผู้ชม ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ในโหมด gt เขาเนี่ยจะมีโหมดอยู่คือ Max Range นะครับ ก็คือเป็นโหมดที่ใช้ระยะทางที่ให้วิ่งได้มากสุด ถ้าเอาภาษาง่ายๆ ก็น่าจะเป็นโหมด Eco อย่างนี้ดีกว่าจะได้สื่อสารง่ายๆนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นโหมด gt โหมด gt เนี่ยเป็นโหมดเหมือนโหมด Standard โหมด Default ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มมาเป็นในโหมด Sport ก็จะเขาเรียกเกรี้ยวกราดขึ้นมานิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะลองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโหมด Corsa มันแทบจะเป็นเหมือนโหมด Racing แล้ว มีการตัดระบบช่วยเหลือในการขับขี่บางอย่างครับ เพื่อให้ตัวรถมัน response กับการขับขี่ได้แบบดิบมากขึ้นประมาณนั้น แต่ว่าไม่ได้ตัดทั้งหมด ไม่ได้ปิดทั้งหมดนะ คือเขายังมีความเป็นรถที่ คือในคลาสของ gt ของทาง Maserati เนี่ย มันเป็นรถที่เขาเรียกว่าต้องใช้งานได้ด้วย ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ตัว Folgore ที่เป็นตัวไฟฟ้าเนี่ย ตัวนี้รถเขาหนักราวๆ สองจุดสาม ตัน รถมีน้ำหนักเยอะ ถ้าเป็นตัวสันดาปนะครับ จะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดแปด ตัน เพราะฉะนั้นเขาจะหนักกว่าประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม มันส่งผลต่อ feeling ช่วงล่างอยู่แล้ว ช่วงล่างของเขาเนี่ยเป็นแบบถุงลม เป็น Air Suspension นะครับ อ่า แต่ว่า โอ้โห กับ character รถแบบนี้ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างให้ความ comfortable มีความสะดวกสบาย เออ อันนี้ผิดคาดจริง ผมคิดว่าเขาจะดุดันในส่วนของช่วงล่างมากกว่านี้ในโหมดของ gt นะ เอ้ย แต่กลายเป็นว่าขับสบายเลยคุณผู้ชม ดูดีแบบ feel แบบดีมากนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ย ไอตัว ground gravity เนี่ย จุดศูนย์ถ่วงค่อนข้างต่ำ การวางแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันวางเป็นแบบตัว T นะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่วางแบบตัว T นะครับ ถ้านึกภาพตามก็คือตัวก้อนแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางรถนะครับ สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าเขามองว่าการวางแบบนี้เนี่ย ข้อดีเนี่ยคือการที่มันทำให้ตำแหน่งของคนขับเนี่ยอย่างผมนั่งขับเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันเหมือนขับรถสันดาปมันอยู่ติดถนนนะครับมันให้ feeling ในการขับที่สนุก ถ้าเกิดเรามีแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยตัวเราจะต้องสูงขึ้นมานิดนึงนะครับทัศนวิสัยในการขับการกะระยะบางจุดเนี่ยมันจะสูญเสียไปนะครับแต่กับการที่เรานั่งติดพื้นนอกจาก feeling ที่ขับสนุกแล้วนะครับมันทำให้เราเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถแล้วก็ไปกับถนนเลย อันนี้เป็นจุดที่เป็นข้อดีแน่นอนข้อที่เขาสูญเสียไปเล็กน้อยนั่นคือการที่ถ้าเกิดวางแบตเตอรี่แบบราบเนี่ยนะครับตัว balance ของตัวแบตเตอรี่มันจะถ่วงน้ำหนักอยู่ด้านล่าง แต่เนี้ยมันถ่วงตรงกลาง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาแก้ไขมา หรือเป็นฟังก์ชันที่ช่วยช่วยแบบเข้ามาชดเชยเลย นั่นคือในตัวของช่วงล่างที่เป็นแบบ electric นะครับมันจะเป็นการปรับ balance รถในส่วนของความโยกซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้นะครับในขณะที่ในคันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาให้เพิ่มมาในส่วนของล้อคู่หลังนั่นคือ e-diff นะครับเป็นเหมือน limited slip ไฟฟ้าแบบ electric นะครับสองมอเตอร์ด้านหลังทำงานแยกอิสระจากกันอ่ะคุณผู้ชมดูที่หน้าจอผมก็ได้ ตอนนี้มันจะขึ้นเป็นตัวแรงม้าอ่ะถ้าผมกดลงไปเป็นไงมอเตอร์หน้าตอนนี้ สามสิบ กว่าแรงม้ามอเตอร์หลังเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าทำงานไม่เท่ากันนะครับถ้าในจังหวะเลี้ยวจังหวะอะไรแบบนี้นี่การจับเซ็นเซอร์ของเขาทำงานแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ โอ้โห millisecond อ่ะคือด้วยความเร็วที่ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะแปรผันอย่างรวดเร็วตามสถานการณ์การขับขี่เนี่ยอ่ะเนี่ย โอ้โหเป็นไงเนี่ยคือ torque ที่แตกต่างกันนะครับเอออันนี้เขาทำให้เห็นเลยว่าการเขาเรียกภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของล้อแต่ละคู่เนี่ยตอนนี้พละกำลังมันไปถ่ายเทอยู่ตรงจุดไหนนะครับเอออันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจทีเดียว หรือถ้าจะดูในส่วนของ torque ก็ได้เมื่อสักครู่เป็นแรงม้าใช่ไหมคุณผู้ชมอ่าเราก็กดเลยครับในส่วนของ torque management อ่ามันก็ขึ้นมาว่า torque ตอนนี้เนี่ยอ่า torque เนี่ยลงอยู่ที่ล้อหน้าเท่าไหร่ตอนนี้ล้อหน้า torque สิบเปอร์เซ็นต์ล้อหลังเก้ากับสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถ้าเรากดลงไปโอ้โหด้านหลัง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเห็นเลยว่ามันถีบจากมอเตอร์หลังนะครับมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ล้อคู่หลังถึงได้เป็นล้อยี่สิบเอ็ดแล้วก็หน้าสองเก้าห้าหน้ายางนะครับหน้ายางที่กว้างขึ้นอ่ามันก็จะรองรับ torque แบบนี้โอ้โหแรงม้ารวมเหมือนที่บอกครับสามตัว combine เจ็ดร้อยสิบเอ็ดแรงม้าครับแรงบิด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรการปรับโหมดปรับง่ายๆครับที่พวงมาลัยตรงนี้หมุนเลยปิดเอาไว้ตอนนี้อยู่ในสปอร์ตช่วงล่างปรับเป็น sport mode แล้วตรงนี้หน้าจอก็ขึ้นนะว่าช่วงล่างเป็นแบบสปอร์ตแล้วนะอะไรแบบนั้นนะครับ โอ้โห อือหือ แบบเกลี้ยวกล่อมขับสนุกขึ้นมาในบัดดลตรงด้านหน้าเป็นสะพานเดี๋ยวผมจะลองวิ่งแบบไม่ถอนเดี๋ยวดูช่วงล่างเขา อืม ไม่มียวบ โอ้โห อือหือ ช่วงล่างเหมือนขนานไปกับถนนเลยอะแล้วตัวของ e-diff ด้านหลังเนี่ยข้อดีคือมันจะเป็นตัวที่ช่วยในการแก้อาการนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าในรถที่มี torque เยอะๆแบบนี้นะครับตัวมอเตอร์สองตัวของเขาเนี่ยทำงานแยกจากกันแล้วเขาจะแก้อาการด้วยความรวดเร็วในการถ่ายพละกำลังสมมติผมลองเปลี่ยนเลนตัวช่วงล่างเอาอยู่มากๆช่วงล่างต้องบอกช่วงล่างเซตออกมาได้ดีมากสำหรับ Maserati GranTurismo Folgore คันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัวออปชันในคันนี้นะครับก็คือในตัวของระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับซึ่งถ้าเป็นตัว Standard เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ Cruise Control มาให้ที่เป็นแบบล็อกความเร็วประมาณนั้น แต่ถ้าเพิ่มในส่วนของ เอ ดี เอ เอส เข้าไปเนี่ยก็จะมีในส่วนของแบบ Adaptive แปรผันมีเอ่อเรดาร์จับระยะมาให้มีในตัวของการเตือนออกนอกเลนอะไรต่อมีอะไรต่างๆ เพิ่มเข้ามาพูดถึงภายในนิดหนึ่งคุณผู้ชม ตัวภายในวัสดุของเขาใช้ Econyl นะครับเป็นวัสดุรีไซเคิลซึ่งในอิตาลีเนี่ยเขาเป็นเหมือนหมู่เกาะเนาะเขาก็จะมีพวกแหพวกอวนเยอะ เขาจะใช้วัสดุเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นรีไซเคิลทำความเข้าใจก่อนนะว่าวัสดุรีไซเคิลไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แถมมีมูลค่ามีราคาที่สูงกว่าวัสดุทั่วไปด้วยซ้ำก็เหมือนอย่างเบาะตรงนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุที่เป็น Econyl นะครับตัวนี้ผิวสัมผัสจะคล้ายๆผ้านิดนึงนะครับแล้วก็ใช้เลเซอร์ในการยิงเก็บลายพวกนี้ ในคันนี้ภายในเนี่ยสีดำเป็นสี standard นะครับเป็นสีของตัว standard เลยไม่ได้ add-on เพิ่มใดๆ ตัวหน้าจอนะครับตัวนี้ สิบสองจุดสาม นิ้วเท่ากับมาตรวัดคนขับ ในขณะที่จอที่มาตรงพับแบบนี้ตรงนี้ แปดจุดแปด นิ้ว เป็นจอ command ในส่วนของตัวระบายอากาศเบาะตัว Air Condition ในรถปรับความสว่างปรับสี Ambient Light ภายในรถก็ command ที่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับในส่วนของปุ่มตรงนี้สี่ปุ่มเป็นเกียร์คุณผู้ชมก็เป็นปุ่มที่ใช้งานง่ายๆ ตรงนี้เป็นเกียร์กดเอานะครับแล้วก็มีตรงนี้เอกลักษณ์อยู่แล้ว ตัวนาฬิกาของ Maserati ตรงนี้ทรงพลังอยู่แล้ว ใครเห็นก็ว้าวทั้งนั้นนะครับ ตัวแอร์เป็นแบ่งโซนนะครับ ก็จะ sync ก็ได้มีแอร์หลังให้ด้วยสำหรับในคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่จะเรียกว่าไงเป็นรถที่สปอร์ตที่ใช้ความสะดวกสบายได้เหมือนรถคูเป้เลย แล้วต้องบอกก่อนว่าเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยนั่งได้ดีกว่ารถคูเป้บางรุ่นด้วยซ้ำอันนี้เป็นสิ่งที่ทาง Maserati ทำออกมาได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่เป็นที่เล่าไปเมื่อตอนสักครู่นะครับ ก็คือในส่วนของฟังก์ชันเสริมที่เป็นในตัวของตัวกล้องด้านหลังคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่เป็นเสาอากาศแบบ shark fin ไปด้วยในตัวนะครับ ซึ่งกล้องเขาจะมาแสดงผลตรงนี้เนี่ยตอนนี้เราปิดอยู่ตรงนี้เป็นกระจก เวลาเปิดแล้วก็ดันขึ้นตรงนี้ ตรงนี้จอก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นจอหลังมีรถด้านหลังเห็นไหมกล้องเขาก็จะจับไว้ ก็เนี่ยปรับค่าต่างๆ ตรงนี้ได้ ปรับความสว่างปรับอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับตำแหน่งกล้องได้ด้วยนะครับ นี่เป็นไง ปรับตำแหน่งได้เห็นไหม สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ก็ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนว่าต้องเซตไว้แบบไหนนะครับ ในคันนี้ที่มีเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนั่นคือในตัวของลำโพง Sonus Faber เป็นแบรนด์พรีเมียมของอิตาลีเขานะครับ ก็ในคันนี้มี สิบสอง ตำแหน่ง แต่เขาเพิ่มได้สูงสุดคือ สิบเก้า ตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครซื้อในเจ้าคันนี้แล้ว ไม่ได้อยากจะเพิ่มเครื่องเสียง ก็ได้เป็น Maserati Sound System มา แปด จุดนะครับ ก็เป็นเสียงที่ standard โรงงานนิดนึงนะครับ แต่ในคันนี้ก็จะพรีเมียมมาเต็มเหยียดเลยนะครับ ให้มาครบ ในส่วนของ texture ตรงนี้ที่ลายคล้ายๆ Carbon Kevlar เนี่ย อันนี้เป็นลาย standard นะ ไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็มากับตัวรถ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลายถ้าสังเกตจะเห็นสีเป็นสีทองแดง หรือเขาใช้สีคำว่า Lame Folgore เนี่ยเป็นชื่อเฉพาะของทาง Maserati เขาที่สื่อสารถึงตัวรถยนต์ไฟฟ้าของเขานะครับ ก็จะเป็นเหมือนเส้นทองแดงลวด อันนี้เป็นถักจริงนะ ไม่ใช่แบบมาปั๊มลายนะ อันนี้เดินเดินถักจริงเป็นสานจริงๆนะครับ โดยพวกหนังพวกเบาะพวกนี้เป็นการแบบ handmade หมดด้วย ก็เรียกว่าโอ้โหสมฐานะจริงๆสำหรับในรถคันนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีมาให้ นั่นคือในตัวของหลังคาซันรูฟนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ติด เพราะว่าเมืองไทยอ่ะซันรูฟไม่ได้จำเป็นอยู่แล้ว โดยรวมก็จะมีแบตตัว Gran Turismo ตรงนั้นนะครับ มีธงอิตาลีสื่อสารถึงว่าคันนี้คือ Made in Italy แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มือเปิดประตูเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกแบบ One Touch อ่ะเดี๋ยวผมจะขอลองในโหมด Corsa นิดนึง แต่เราคงไม่ได้ลองในเรื่องของความแรงนะครับ แต่เราอยากรู้ feel ของตัวช่วงล่างหรือ feeling ของพวงมาลัยนิดนึงนะคุณผู้ชม อ่ะตอนนี้ ปรับปรับเป็น Corsa โหช่วงล่างเขาก็ตึงขึ้นมาแบบปึ๊กๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมลองมองในส่วนของตัวหน้าจอมาตรวัด เดี๋ยวเขาจะแสดงค่าที่แสดงถึงตัวแรง G ของตัวรถนะครับ ตัว balance ของรถ แล้วก็ตัวเขาเรียกพละกำลังที่ขึ้นมาให้เห็นตรงมาตรวัดตรงนี้เลยนะครับ ว่าที่ล้อคู่หน้ากำลังเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ ล้อด้านหลังมอเตอร์สองตัวใช้ยังไงนี่ เห็นไหมเปอร์เซ็นต์เขาจะขึ้นให้เห็นเลยนี่ แล้วผมรู้สึกเหมือนเขา drop drop ตัวอุณหภูมิความเย็นของแอร์ลงนิดหน่อยนะ ใช้คำว่านิดหน่อย เพราะว่าน่าจะเพื่อเป็นการถ่ายเทกำลังมาอยู่ที่ระบบขับเคลื่อนนะครับนี่ โอ้โห feel ของ Corsa นี่ดีเลย ช่วงล่างเนี่ยแตกต่างเลยคุณผู้ชม อันเนี้ยช่วงล่างคือตึงตังขึ้นมาเลย ตึงตังในที่นี้หมายถึงว่าตึงมือขึ้นมาเลยนี่โอ้โห เฮ้ยแต่มันยังแบบมันยังมีความนุ่มปลายๆอ่ะมันทำให้เรารู้สึกเราเราไม่เหนื่อยเกินไปอ่ะเฮ้ยช่วงล่างค่อนข้างดีเลยคุณผู้ชมโอ้โหแล้ว response มาแบบ Corsa นี่โหดจริง มันเหมือนกับว่าเราได้สัมผัสในส่วนของตัว เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ม้าแบบเต็มๆ แต่ต้องบอกแบบนี้ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ม้าเขาเนี่ยเป็นการตอนม้าไว้นะ เป็นการเขาเรียกว่าบีบมันเอาไว้ แต่ตัวมอเตอร์เขาจริงๆเนี่ยมันพันกว่าม้าจริงๆครับ อย่างที่เขามีข่าวหลุดออกมาก่อนหน้านี้ว่าม้าเขาอยู่ราว พันสองร้อย แรงม้านะครับ แต่ว่าในอันนี้เขาเหมือนเขาเอาแค่ให้ใช้งานจริงเพื่อขอให้ range มันได้ใช้งานได้ด้วยนะครับ เห็นถนนชัดครับ ควบคุมตัวรถได้ง่าย แล้วก็กะระยะได้อย่างแม่นยำนะครับ เนี่ยแล้วดูพวงมาลัยเขาดิ คูคมอ่ะแค่หมุนนิดเดียวแทบไม่มีระยะฟรีเลยนะครับ เรียกว่าตัวหน้ารถนี่ตามไปเลยนะครับ แล้วก็ในขณะที่ตัวเหมือนที่บอกว่าตัวมิติตัวรถเขาคันนี้มันยาวเกือบเกือบห้าเมตรเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวรถเขามีความคล่อง ถ้า feel รถสั้นๆที่ขับสนุกเนี่ยเหมือนรถพวกมินิต่างๆมินิคูเปอร์มินิเอสแมนพวกนี้รถสั้นๆเนี่ยเขาขับสนุกอยู่แล้ว เพราะว่าระยะฐานล้อไม่ยาว แล้วก็ตัวรถมิติไม่ยาวมาก แล้วเขาจะมีเสียง ที่ทาง Maserati เขาเขาเรียกว่าเหมือนใช้คำว่ารังสรรค์แล้วกันเนาะคือเขาไม่ได้ใช้การบันทึกเสียงจากเครื่อง วี แปด วี หก มาเพื่อใช้ในลำโพงนะเขามีลำโพงอยู่ ในหลาย ๆ ตำแหน่งรอบ ๆ คันนะครับที่ส่งเสียงออกไปด้านนอก มันทำให้ feel ของรถคันนี้เนี่ยยังมีความเหมือนคล้ายเป็นเครื่องยนต์อยู่ ยังให้อารมณ์ที่ขับแบบสนุกสนุกอยู่นะครับ ขอเล่าถึงรายละเอียดของตัว e-diff นิดนึงนะครับ ตัว Limited Slip ตัว Electric ตัวไฟฟ้าเนี้ยต้องบอกก่อนว่าในตัวของ Maserati GranTurismo เนี่ยตั้งแต่รุ่น Modena Trofeo แล้วก็ Folgore เนี่ยคือเขาติดตั้งมาให้เลย เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ standard มาตรฐาน แต่ถ้าเป็นตัวของ Maserati เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยตัวนั้นเนี่ยต้องติดตั้งเพิ่มนะนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนราคานี่ ห้าแสนบวกลบนะครับโอ้ไม่เบานะ แต่ว่าในคันนี้เนี่ยคือให้มาเลยจากโรงงานถือว่าดีมากนะครับ เมื่อถามไปทางทีมงาน Maserati ครับว่าทำไมในตัว เอ็ม ซี ยี่สิบ เนี่ยถึงได้ยังต้องติดตั้งเพิ่ม ฟังก์ชันอุปกรณ์ต่างๆ เขายังต้องการให้มันทรงของความเป็นรถที่ขับแบบขับแบบ manual ในหลาย ๆ จุดนั่นเองนะครับ แต่ในคันนี้เนี่ยพอมันเป็นคลาสของ gt เนี่ยมันเป็นคลาสที่เรียกว่า mass ขึ้น ใช้งานได้มากขึ้น เขาก็เลยติดตั้งมาให้เลย เพื่อรองรับกับพละกำลังที่มันมหาศาลขนาดนี้ ซึ่งผมว่าเขาคิดถูกแล้วแหละ เพราะว่าไอ้ตัว e-diff นี่ โอ้โหทำงานได้ค่อนข้างดีอ่ะ มันทำให้เราเรารู้สึกว่าท้ายเรามันไวตามหน้า อ่ะเนี่ยผมเปลี่ยนเลนเนี่ย คือพอท้ายไวอ่ะ มันคล่องอ่ะ มันตามคุณผู้ชมเนี่ยปุ๊บมันไม่ออก มันมันคมกับเลนของเราเลยนะครับ สำหรับการทดลองขับ Maserati GranTurismo Folgore ในวันนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถที่เรียกว่าส่งมอบประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายหลาย ๆ อย่างนะครับคุณผู้ชมสิ่งแรกเหมือนที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกสัมผัสแรกเลยช่วงล่าง ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันผิดคาดจากที่ผมรู้สึกจริง ๆ นะ ในตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยนอกจากเมื่ออยู่ในโหมดของตัว Corsa ที่มีความสปอร์ตแบบเต็มเหนียวแล้วนะครับ ในตัวของโหมด gt เองหรือ Max Range เอง ช่วงล่างกลับมีความนุ่มนวลที่แบบขับขี่ได้สบายมากสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมารับชมกับรายการ สามสี่ Auto ได้ครับ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็คลิปแบบรายละเอียดครบๆเต็มๆ ทางช่องอมรินทร์ทีวีทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ